มาเปิดประเด็นค่ะ รอบนี้โดนชุดใหญ่ ศชอ.บุกปอท.เข้าแจ้งความดำเนินคดีสองคนดัง แอริน-เจลลี่ จัดชุดใหญ่งานคู่หลักฐานแน่นรอดยากค่ะ จากกรณีที่ทางด้านของเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้มีการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยระบุว่าเมื่อพูดถึงการกำหนดวงเงินของหน่วยงานรับงบประมาณต่างๆที่ตั้งงบประมาณค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทำให้ทางด้านของแก๊งสามกีบค่ะได้มีการนำเอาข้อมูลดังกล่าวไปบิดเบือนและก็โจมตีสถาบันในโลกโซเชียล หนึ่งในนั้นค่ะก็คือแอริน สิรีพรยุคตทัศน์นักแสดงสาวที่ได้ทำการตะครุบข่าวนี้ในทันทีโดยการทวิตข้อความถึงกรณีของงบสถาบันพระมหากษัตริย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งค่อนข้างมีเนื้อหาที่หมิ่นเหม่โดยระบุข้อความว่าสรุปงบประมาณปี หกห้า สถาบันพระมหากษัตริย์ได้งบ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาท งบการศึกษาถูกตัด สองหมื่น ล้านบาท งบสาธารณสุขถูกตัด สี่พันสามร้อย ล้านบาท ทั้งๆที่โควิดยังระบาดหนัก งบวัคซีนมีให้แค่ ยี่สิบสอง ล้านบาท ซึ่งจำนวนนี้ยังไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของงบสถาบัน งบบัตรทองถูกตัด สองพัน ล้านบาท งบประกันสังคมถูกตัด หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านบาท งบสวัสดิการประชารัฐถูกตัด สองหมื่น ล้านบาท งบวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมถูกตัด ห้าพัน ล้านบาท งบกองทัพแอนอาวุธได้เพิ่ม สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างมีความบิดเบือน รวมถึงเข้าข่ายความผิดพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ต่อมาค่ะทางด้านของเจลลี่กันทิชาวิลเลียมผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวแทนจากมิสแกรนด์พระนครได้มีการโพสต์ข้อความเหน็บแนมงบประมาณสถาบันปี หกห้า ด้วยเช่นกัน ล่าสุดทางด้านของศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือว่าศชอ.ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเพจค่ะซึ่งก็เป็นรายละเอียดของการแจ้งความว่าศชอ.เข้าแจ้งความที่ปอท.เพื่อให้ดำเนินคดีตามพรบคอมกับผู้เผยแพร่เฟคนิวส์ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ โดยวันนี้มีผู้ถูกกล่าวหาสองท่านคือคุณอารินกับคุณเจลลี่ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะคะว่าการแจ้งความของศชอ.นั้นล้วนต้องมีหลักฐานชัดเจนในการกระทำความผิดทั้งสิ้นถึงจะมีการเข้าแจ้งความค่ะ